สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ RUTCH STATION ค่ะ คลิปนี้มาเอาใจคนมีคู่กันหน่อยเลยกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีวันหยุดยาวเยอะหน่อยเนาะเผื่อว่าใครไม่ได้ไปไหนนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ก็อาจจะมาเล่นเกมเนาะมาทำกิจกรรมนะคะสานความสัมพันธ์กระชับมิตรกันหน่อยนะคะ และในวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ10 เกมนะคะ เล่นกับแฟนแบบฟินๆบนหน้าจอเดียวกันนะคะ จะมีเกมอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันเลยนะคะ เกมที่เล่นกับแฟนแบบฟินๆ เกมนี้เราแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเราเล่นแล้วมันสนุกสุดยอดมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ It Takes Two นั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะก็เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยนะคะ ที่เราจะได้รับบทเป็น 2 คู่รักนะคะโคดี้กับเมย์เนาะที่ต้องการหย่าร้างกันนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ลูกสาวนะคะ หรือว่าน้องโรสของเราเนี่ยคือเขาก็ไม่ต้องการให้คุณพ่อคุณแม่ของเขานี่หย่ากันเนาะเขาก็เลยแบบเหมือนกับว่าไปขอพรนะคะ ไปอธิษฐานกับหนังสือวิเศษนะคะ ก็เลยทำให้คุณพ่อคุณแม่โคดี้กับเมย์เนี่ยกลายเป็นตุ๊กตาเนาะเป็นตุ๊กตาเหมือนเป็นแบบตุ๊กตาดินน้ำมันนะคะ ก็คือซึ่งโคดี้กับเมย์นะคะ ในร่างที่เป็นตุ๊กตาเนี่ยก็ต้องหาวิธีนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ แก้ปริศนาต่างๆนะเพื่อที่จะให้ตัวเองนะคะ กลับมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งรูปแบบในการเล่นเกมนี้นะคะ ก็จะเป็นการแบ่งหน้าจอซ้ายกับขวาให้กับผู้เล่นทั้งสองคนนะคะ โดยที่เกมนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมแนวเส้นตรงเนาะแก้ไขปริศนาฝ่าด่านต่างๆ อย่างที่เราได้บอกไปนะคะ แล้วก็ได้ต่อสู้กับบอสนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะต้องอาศัยความสามัคคีกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งเราได้ลองเล่นแล้วแล้วบอกว่าประทับใจมากๆนะคะ และเกมนี้นะคะก็การันตีความสนุกนะคะ ด้วยรางวัล Game of the Year ประจำปี 2021 ด้วยค่ะ และสำหรับ It Takes Two นะคะ ก็สามารถเล่นได้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS และ PC ค่ะ มาต่อกันที่เกมที่ 2 นะคะ Stardew Valley ค่ะ เกมแนวปลูกผัก 2D นะคะ ที่เราจะได้รับบทเป็นอดีตพนักงานบริษัท ที่ลาออกมาใช้ชีวิตแบบ slow life ที่บ้านนอกนะคะ โดยเกมนี้นะคะจะสามารถเล่นด้วยกันได้โดยการแบ่งหน้าจอออกเป็นซ้ายขวานะคะ เหมือนกับ It Takes Two เลยนะคะ แต่ว่า gameplay ของเกมนี้นะคะ จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราได้ทำมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าป่านะคะ เพื่อหาทรัพยากรมาทำฟาร์มเนาะ เลี้ยงไก่ตกปลานะคะ แล้วก็ตกแต่งสิ่งก่อสร้างในพื้นที่ สามารถแต่งงานกันในเกมได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะคะ ที่ให้ผู้เล่นนะคะ ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ และเกมนี้นะคะก็การันตีความสนุกนะคะ ด้วยคะแนนจากสำนักรีวิวเกมต่างๆนะคะ ให้คะแนนไปที่ 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ Stardew Valley นะคะ สามารถเล่นได้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS Nintendo Switch และ PC ค่ะ เกมที่ 3 Haven เกมแนว RPG นะคะที่เราจะได้รับบทเป็น 2 คู่รักนะคะอยู่กับเคที่หลบหนีมาใช้ชีวิตอยู่บนดวงดาวดวงใหม่ที่มีชื่อว่าซอสนะคะ โดยเกมนี้นะคะไม่มีการแบ่งหน้าจอเนาะก็คือผู้เล่นเนี่ยก็จะได้เล่นในหน้าจอเดียวกันนะคะ โดยตัวเกมนะคะจะเน้นให้ผู้เล่นทั้งสองได้บินท่องไปสำรวจตามพื้นที่ดวงดาวต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อสู้กับเหล่า monster ระหว่างทางนั่นเองนะคะ ระบบต่อสู้จะเป็นแนว turn based เนาะที่เน้นคำสั่งในการต่อสู้ และต้องอาศัยความสามัคคีกันค่ะทุกคน แถมตัวเกมนะคะก็จะมีบทพูดนะคะ มีฉากโรแมนติกนะคะ พร้อมกับเพลงเพราะๆให้ฟังนะคะ ซึ่งเหมาะที่จะเล่นกับแฟนมากๆเลยค่ะสำหรับ Haven นะคะ ก็มีให้เล่นบน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS Nintendo Switch และ PC ค่ะ เกมที่ 4 นะคะ Sackboy A Big Adventure ค่ะ เกมแนวแพลตฟอร์มสไตล์ 2.5D นะคะ ก็คือเป็นสไตล์ 2D แล้วก็ 3D รวมกันนั่นเองนะคะ ก็คือเป็น 2.5D เนาะ โดยที่เรานะคะจะได้รับบทเป็น Sackboy และพ้องเพื่อนในการปกป้องดวงดาวที่มีชื่อว่า Craft World นะคะ จากจอมวายร้ายเวกที่หมายจะครองโลกนั่นเองค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะเราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้สูงสุดถึง 4 คนนะคะ เพื่อช่วยกันฝ่าด่านต่างๆนะคะ แล้วก็แก้ปริศนา ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้นะคะ ก็คือตัวละครที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ปริศนาที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปค่ะ Sackboy A Big Adventure นะคะ สามารถเล่นได้บน PlayStation 4 PlayStation 5 และ PC ค่ะ เกมที่ 5 นะคะ Overcooked All You Can Eat ค่ะ เกมแนวทำอาหารสุดวุ่นวายนะคะ ที่ภาค All You Can Eat เนี่ยนะคะ เป็นภาค Remaster เนาะซึ่งเป็นการรวมภาค Overcooked นะคะ แล้วก็ Overcooked 2 เนี่ยไว้ด้วยกันนะคะ แถมยังมีฉากพิเศษนะคะ เข้ามาท้าทายฝีมือการทำอาหารของเราอีกเพียบเลยค่ะ โดยเกมนี้นะคะสามารถเล่นได้สูงสุดถึง 4 คน ช่วยกันทำอาหารนะคะ แล้วก็เมนูต่างๆให้ทันเวลา และในแต่ละด่านนะคะ ก็จะมีความสับสนวุ่นวายในการเสิร์ฟให้กับลูกค้านะคะ มีอุปสรรคต่างๆ มากมายในการทำอาหารด้วยนะคะ เกมนี้นะคะค่อนข้างต้องใช้ความสามัคคีกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Overcooked All You Can Eat นะคะ ก็สามารถเล่นได้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS Nintendo Switch และ PC ค่ะ เกมที่ 6 Sonic Color Ultimate เกมแนวแพลตฟอร์มสไตล์ 2.5D นะคะ ที่เราจะได้รับบทเป็น Sonic ที่จะต้องตะลุยไปยังสวนสนุกอวกาศของดร. Eggman นะคะ ซึ่งเป็นวายร้ายเจ้าเก่าเจ้าเดิมของทุกภาคเลยนั่นแหละนะคะ โดยเกมนี้นะคะเราสามารถเล่นได้ด้วยกัน 2 คนนะที่จะช่วยกันฝ่าด่านต่างๆ แล้วก็แก้ไขปริศนาด้วยความเร็วนั่นเองค่ะ ซึ่ง Sonic Color Ultimate นะคะ ก็จะมีให้เล่นบน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS Nintendo Switch และ PC ค่ะ เกมที่ 7 Minecraft เกมแนว sandbox 3มิตินะคะ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาทรัพยากรมาสร้างบ้านนะคะ การ craft ของต่อสู้นะคะ หรือรวมไปถึงนะคะ โหมดการสร้างเกมในแบบที่ตนเองต้องการก็ยังทำได้ค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะสามารถเล่นได้ 2 คนในหน้าจอเดียวกันนะคะ โดยจะแบ่งเป็นจอบนกับจอล่างเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีไอเดียแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็สามารถเล่นเกมนี้กับแฟนได้อย่างฟินๆเลยค่ะสำหรับ Minecraft นะคะ สามารถเล่นได้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS Nintendo Switch และ PC ค่ะ เกมที่ 8 Moving Out เกมแนวสไตล์ Overcooked นะคะ ที่เปลี่ยนจากการทำอาหารมาเป็นการส่งของนั่นเองนะคะ โดยเราก็จะได้รับบทเป็นพนักงานขนของตามบ้านเรือนต่างๆเนาะ แล้วก็เรานะคะต้องขนของออกไปจากบ้านนะคะ ให้ทันตามเวลาที่กำหนดนั่นเองค่ะ เกมนี้นะคะสามารถเล่นได้ด้วยกันถึง 4 คนเลยนะคะ แล้วก็ต้องอาศัยความสามัคคีกันมากๆนะคะ เพราะว่าในการเล่นเกมนี้นะคะ มีการจับเวลาเนาะ ก็ต้องอาศัยความสามัคคีคนละไม้คนละมือนะคะ ในการขนของออกจากบ้านนะคะ แล้วก็เกมนี้นะคะก็มีอุปสรรคในการเล่นเกมหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผีในบ้านนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่มีผีสิงนะคะ สิ่งกีดขวางต่างๆนะคะ ให้ผู้เล่นได้หลบหลีกเนาะ บอกเลยนะคะว่าเกมนี้สนุกไม่แพ้ Overcooked อย่างแน่นอนค่ะสำหรับ Moving Out นะคะ ก็สามารถเล่นได้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS Nintendo Switch และ PC ค่ะ เกมที่ 9 นะคะ Just Dance 2022 ค่ะ เกมแนวเต้นตามเสียงดนตรีนะคะ ที่เล่นได้ถึง 6 คนด้วยกันค่ะ โดยผู้เล่นนะคะจะมีโค้ชในเกมนะคะ ให้เต้นตามเพลงต่างๆนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลงสากลเพลงเคป๊อปนะคะ ซึ่งจุดเด่นของภาคนี้นะคะ ก็คือการใช้มือถือเป็นเซ็นเซอร์ในการจับการเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสะบัดมือนะคะ การโยกเอวตามโค้ชในจอนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เซ็นเซอร์ในมือถือเนี่ยจับการเคลื่อนไหวได้นะคะ ก็คือเป็นเกมที่เราสามารถเล่นได้ทั้งความสนุกสนานนะคะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะสำหรับ Just Dance 2022 นะคะ ก็สามารถเล่นได้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS และ Nintendo Switch ค่ะ เกมที่ 10 Unravel 2 เกมแนว 2D แพลตฟอร์มนะคะ ที่เราจะได้รับบทเป็นเจ้าตัวน้อยยันนี่นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนเชือกนะคะ เป็นตุ๊กตาเชือกสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ โดยเนื้อเรื่องของเกมนี้นะคะ เราจะต้องเข้าไปช่วยเด็กๆนะคะเพื่อหนีจากผู้ใหญ่ที่ใจร้ายนะคะ ให้ไปยังที่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ โดยเกมนี้นะคะเป็นเกมแนวเส้นตรงเนาะเราก็จะต้องเล่นนะคะฝ่าด่านต่างๆ แล้วก็แก้ไขปริศนานะคะ ซึ่งปริศนาเนี่ยนะคะก็จะเน้นการใช้เชือกเป็นหลักเนาะจุดเด่นของเกมนี้นะคะ คือกราฟิกที่สวยมากๆเลยค่ะ ซึ่ง Unravel 2 นะคะ ก็สามารถเล่นได้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS Nintendo Switch และ PC ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 10 เกมเล่นกับแฟนที่รัฐนำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเราค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย